เป็นโซเชียลยุคใหม่แล้วไม่สวัสดีเลยได้ปะ
เออได้ไม่สวัสดีนะทุกคนนี่คือรายการ Le Art Studio ครับมาให้ความรู้อยู่แล้วจะสวัสดีไปทำไม
อันนี้เปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วอ่ะ
เออเปิดแล้วกับประเด็นในวันนี้ครับเดี๋ยวให้พี่แฮมเป็นคนตั้งประเด็นขึ้นมาแต่ถ้าเกิดมีปัญหากับตึกอื่นผมไม่ได้เป็นคนคิดนะคอนเทนต์มันคิดครับนั่นก็คือ
เปิดเลย ไม่เกี่ยวนะคนนี้เลย
การบ้าน น้องๆชอบมาถามแบบทำไมต้องมีการบ้านด้วยคะ
อ่า อ๋อ
อ๋อ
เออ
เรียนก็มาเรียนแล้วยังไม่ต้องมีการบ้านไปวาดอีกเหรอ
เออ ปัญหามันเกิดจากที่ว่าก็คือการบ้านที่โรงเรียนมันเยอะไม่มีเวลาทำการบ้านวิชาศิลปะก็เลยไม่ทำมาเลยบางคนก็แบบทำมาแบบโลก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 ทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า หรืออาจจะแบบให้เวลามันน้อยให้ความสำคัญมันน้อยทำมาแบบรีบๆน่ะมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเจอว่าแบบหนูลืมทำการบ้านมาค่ะไม่ได้ทำมา
หนูอะไรก็แล้วแต่ละ
ถ้างั้นถามก่อนทำไมต้องทำการบ้านทำไมต้องทำการบ้านครับ
อย่างแรกเลยเวลาในการในห้องเรียนมันมีแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่ถ้าเราได้การบ้านไปทำเนี่ยเรามีเวลาในการแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองตั้งประมาณกี่วันหกวันกว่าจะมาเรียนอีกครั้งหนึ่งใน
อืม
อ่
อืม
อาทิตย์หน้ามันจะเป็นการทบทวน
า
อืม
ส่วนใหญ่การบ้านที่ที่เราจะให้ไปเนี่ยมันจะเป็นการทวน
อืม
อืม
บทเรียนต่างๆหรือบทเรียนที่เราจะเรียนในอาทิตย์ถัดไปด้วย
อืมเวลามาเรียนในคาบเรียนเนี้ยมันวิชาละแค่สามชั่วโมงเท่านั้นเองซึ่งเวลาให้เรื่องใหม่ๆไปอ่ะมันเป็นในเชิงทฤษฎีซะมากกว่าแบบ interior อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบอาจจะสอนเรื่องบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ล่อไปแล้วชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงค่รึ่งหรือเวลาทำงานในห้องแค่ชั่วโมงครึ่งมันเป็นการทำครั้งแรกอ่ะมันก็ยังไม่ดีหรอกดังนั้นมันเลยต้องให้การบ้านซ้ำไปในเรื่องเดิมแต่ว่าเปลี่ยนโจทย์ใหม่นะเพื่อให้น้องๆอย่างที่พี่แฮมบอกก็คือลองกลับไปทบทวนดู
อืม ความรู้มันเยอะ อืม ใช อืม อ่า
ใช่
ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้น
ใช่เป็นการเอาไปฝึกฝนนั่นแหละ
อืมมันก็จะต้องกลับมานั่งทำซ้ำเรื่องเดิมถ้าแบบการบ้านทำมาได้ไม่ดีอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ไม่อยากให้น้องแบบมันจมที่เดิมมันก็เบื่ออีก
มันก็เบื่อใช่มันก็จะเบื่อเบื่อก็อยากจะเลิกวาดรูปไปพวกเราก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหม
ถูกมันก็จะแย่ตรงนั้นแหละ
ประเด็น ใช่
เนี่ยเราก็จะสอบวิชาศิลปะอยู่แล้วเนาะเราก็ให้เวลากับเขาเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะหน่อยแล้วกันไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งเราเจอกันแค่ครั้งเดียวสักหนึ่งงานแล้วก็เลิกละอีกหกวันก็ไปเที่ยวไปทำวิชาอื่น
อืม ใช่ประเด็นคือต้องเข้าใจก่อนว่าเหมือนกับเราต้องการจะสอบวิชาสายวาดรูปเนี่ยวิชาการอ่ะมันไม่ค่อยจะไม่เรียกว่าไม่สำคัญก็ขนาดนั้นแต่ว่าไม่ต้องใช้เยอะ
อืม ไม่ได้ใช้เยอะ ไม่ได้ ขนาดนั้น
อย่างมากก็แพทสี่สำหรับวิชาสถาปัตย์แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกมัณฑนศิลป์หรือว่าสถาปัตย์เองก็ตามในหลายๆมหาลัยเนี่ยเขาจะเน้นรอบส่ง portfolio
อืมอืมอืม มี portfolio ใช่
ดังนั้นมันมันจะวัดกันที่ฝีมือเป็นหลักวัดกันที่ความคิดดังนั้นอ่ะคนที่คิดว่าตั้งใจที่จะเข้ามาเรียนสายวาดรูปแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบ่งสัดส่วนเวลาไม่อย่างนั้นอ่ะมันก็จะเครียดเกินไปอย่างมีน้องบางคนอย่างเงี้ยคือถามว่าเขาทั้งตั้งใจทำการบ้านวาดรูปมาไหมคือเหมือนเขาตั้งใจทำมาแต่ว่าคือเขาก็จะต้องไปเรียนพิเศษผู้วิชาการภาษาอังกฤษคณิตนู่นนี่นั่นซึ่งพอมันหลายๆวิชารวมกันเนี่ยมันทำให้เกิดความเครียดขึ้นมาได้ครับ
ครับ อ่า ใช่ ทุกอย่างทำได้ดีหมด อืม มันเหนื่อยมันล้า
อืมมันล้าแล้วมันก็แบบอ้าวกลายเป็นว่า
คิดไม่ออกไม่มีความสร้างสรรค์ไปแล้ว
อืมใช่ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะไปทางวิชาการอยากจะเน้นทางวิชาการเลยผมบอกเลยว่าไม่ต้องมาเรียนสายวาดรูปเพราะว่าสายวาดรูปมันก็ต้องการบ้านเน้นการบ้านสายวาดรูปซะเยอะนะครับ
ถูก ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับพี่ยศครับ
อืม
ซึ่งการบ้านเนี่ยจะเยอะจะน้อยก็อยู่ที่ระดับของน้องด้วยน้องอยู่ม
เกี่ยวไหม
ใช่
ไหนแล้วอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ถ้าเกิดน้องอยู่สักประมาณมต้นอย่างเงี้ยบางทีไม่มีการบ้านเลยก็แค่มาเรียนรู้ในห้องก็พอแต่ถ้าเกิดแบบเป็นน้องขึ้นมปลายมาแล้วสักประมาณมสามมสี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการบ้านให้แค่แบบอาทิตย์ละชิ้นแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดแบบโอ้โห
ก็ไม่จำเป็น
น้องที่แบบเข้ามาเริ่มเรียนตอนม หก เลยเนี่ย
ต้องอัดละ
คือเวลามันค่อนข้างน้อยแล้วในการจะเรียนเนื้อหานู่นนี่นั่นเพื่อจะเอาไปใช้สอบดังนั้นการบ้านมันก็ต้องยิ่งอัดเข้าไปมากกว่าเดิมมันก็จะกลับไปที่เรื่องเดิมว่าทำไมมันถึงไม่ควรมาเริ่มเรียนตอนม
อืม
อืม
หก
ใครยังไม่เคยดู
ย้อนกลับไปดูได้สิ่งที่การบ้านมันให้อ่ะมันคือต้องการพัฒนาทักษะ
มาดูได้
ปัญหาหนึ่งนะนั่นก็คือรีบทำมารีบรีบรีบทำมาให้เสร็จเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ดีหรอก
มัน
ถ้าอย่างนั้นจะทำไหม
ใช่มันไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์
ก็เคยเจอปัญหาเหมือนกันว่าไม่มีเวลาเลยจริงๆเราก็ก็รีบทำมาส่งก็เลยคุยกับน้องว่าแบบเออเราหาวิธีวิธีการแก้ไขร่วมกันดีกว่า
อืม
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 ว่าทำไงดีอ่ะสมมุติถ้าน้องไม่มีเวลาจริงๆนะแบบลองจัดสรรแล้วอันนี้จะจริงหรือไม่จริงอยู่ที่น้องด้วยลองจัดสรรแล้วแล้วมันไม่มีเวลาจริงก็อาจจะทำมาก็ได้แต่ว่า
อืม
อืม
คุยกับพี่ก่อนว่าโอเคผมทำประมาณนี้นะอย่างน้อยสมมติ drawing อย่างเงี้ยครับจะมีการบ้านโครงสร้างกับเงา
อ่า
อ่าก็อาจจะให้ทำโครงสร้างเพื่อน้องจะได้ไปโฟกัสแค่โครงสร้าง
อ่าแปลว่าเรา
อืม
คือ
ช่วยช่วยแนะนำได้
คือ point หลักของการบ้านจริงๆที่ต้องการก็คือให้น้องได้ได้โฟกัสกับงานได้
โอเค
อืม
ได้ฝึกการคิดเอง
โดยที่อยู่กับตัวเอง
ได้อ่าได้เรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยส่วนหนึ่งอ่าไม่ใช่ว่าแบบทำปล่อยผ่านไปจบอย่างเงี้ย
อืม อืมเพราะเพราะว่าจริงๆเราอะชัดเจนว่าในแบบสูตรหลักสูตรของเราอะเราก็ไม่ได้เน้นปริมาณอย่างเช่นยกตัวอย่างวงกลมวงรีอย่างเงี้ย
ใช่ อืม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 ใช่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 
เราไม่มีหรอกกลับไปบ้านวาดยี่สิบวงสามสิบวงไม่มี
ห้าสิบวงเมื่อก่อนบางทีสัปดาห์หนึ่งอ่ะร้อยวงวงเรียร้อยวง
เราเราเป็น เราเป็น ขอแค่วงกลมที่หรือวงรีที่สวยเนี่ยเพื่อให้มันมาตรฐาน
สี่ห้าวงก็พอ
ใช่แค่นั้นเองเราไม่ต้องการอะไรเยอะ
ให้เข้าใจใช่ใช่
ใช่ใช่
เนาะเพราะฉะนั้นก็การบ้านสำคัญ
น้องๆส่วนใหญ่ชอบรีบมาทำวันก่อนมาเรียน
อ่า
เออทำวันศุกร์อย่างเงี้ย
สมมติเรียนวันเสาร์ก็จะมามาทำวันศุกร์
อืม
อืม
ซึ่งถ้าน้องจัดสรรเวลาได้ก็อาจจะก็ได้แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็งานมันก็จะ
เออ
มัน error
เละ
ส่วนส่วนใหญ่งานมันจะไม่ได้คุณภาพนะอย่างนั้นจริง
ใช่ ซึ่งจริงๆก็อาจจะหาวิธีโดยการแบบว่าทำวันละนิดก็ได้
ๆเฉลี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเฉลี่ยไป
อ่า
เฉลี่ยเฉลี่ยทำวันละนิด
วันละครึ่งชั่วโมงวันละชั่วโมงหนึ่ง
อ่า
อืม
ใช่ทำวันละนิดละนิดละนิดหน่อย
อืม
ใช่แปลว่าจะทำยังไงก็ได้แหละแต่สุดท้ายอะถ้างานมันมันออกมาดีอะ
ก็ได้ อืม อืม
อืม
แปลว่าวิธีนั้นถูกต้อง
แล้วมันมีเห็นผลเป็นรูปธรรมนะคือมันมีอย่างน้องผักหวานอย่างเงี้ยคือเขาก็มีพอมีพื้นฐานมาอยู่หน่อยแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็มองเห็นปัญหาของเขาว่าเฮ้ยเขาควรจะต้องแก้ตรงไหนอย่างที่ผมบอกว่าวิธีการของเราก็คือเวลาเข้ามาเรียนที่ตึกเนี่ยผมให้ความรู้ทางด้านวิชาการไปแล้วคุณก็ต้องลองเอากลับไปฝึกที่บ้านต่อ
อืม อืม อืมอืม
แล้วผักหวานนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำการบ้านทุกครั้งอ่ะแล้วทำมาได้แบบคุณภาพดังนั้นฝีมือเขาจะพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดเลยอ่ะผมแชร์รูปไว้ให้ดูแล้วกันเราเป็นครูเนาะเราก็ต้องค่อยๆแบบลองดูว่าเฮ้ยน้องควรจะต้องแบบพัฒนาตรงไหนอ่ะ
เพิ่มตรงนี้อะไรยังไง
คุณก็จะเห็นได้ว่าพัฒนาการแบบระยะเวลาเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนที่ผมกำลังโชว์ให้คุณดูอยู่เนี่ยมันเป็นพัฒนาการแบบก้าวกระโดดมันไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์นะแต่มันรวมไปถึงเรื่องการลงสีเรื่องความสวยงามเรื่องเวลาด้วยทุกอย่างไปด้วยกันหมดดังนั้นผมถึงบอกว่าการบ้านเนี่ยค่อนข้างสำคัญแต่ว่าคนที่ไม่เคยทำมาเลยมันก็จะไม่เคยเห็นผลลัพธ์ความแตกต่างว่าถ้าเกิดคุณทำการบ้านมากับคุณไม่ทำการบ้านมามันแตกต่างกันยังไงมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วยเพราะว่าตัวเราเป็นคนสั่งการบ้านเราก็ต้องรู้ว่าเราควรจะต้องสั่งการบ้านอะไรให้น้องไปเพื่อให้มันตรงประเด็นให้มันตรงเป้า
อืม อ่า อืม อืม ถูกต้อง ใช่
ไม่ใช่ให้น้องไปทำแบบซะเยอะปริมาณให้มันเยอะเกินไป
อืมอยู่ที่ดุลพินิจ
อันนี้คือในแบบของเรานะบอกไว้ก่อนของตึกเรา
ใช่ครับใช่ครับบริหารเวลาตัวเองเนี่ยคือคุณสมบัติที่น้องน่าจะสอบติดแล้ว
อืม ใช่
แค่นั้นแค่นั้น
วันนี้ก็จะซอฟต์ๆหน่อยนะพอดีอัดหลังสอนเสร็จเหนื่อยเหนื่อยมากนะครับอยากจะให้พวกเราพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการสอบเข้าคณะเกี่ยวกับการวาดรูปสถาปัตย์มัณฑนศิลป์หรือว่าการเรียนศิลปะเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาทางด้านล่างได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิด
อ่ามันเริ่มแล้ว อ่า ครับ
channel ของพวกเราดีมีคุณภาพนะครับฝากกันช่วยกดไลค์กด
อืม
subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับ channel ของพวกเราด้วยก็จะมีคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้มาให้ท่านผู้ชมดูทุกสัปดาห์นะครับ
แต่ถ้าใครอยากมาเรียนกับเราติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
อ่า ติดต่อเข้ามาได้เลยอยากจะเจอพวกเราตอนยังไม่ตายเนี่ยตอนเป็นๆเนี่ย
คงไม่น่าโอ้น่าจะอีกคงไม่หรอกคงไม่หรอกน่าจะอยู่กัน
อยากจะมาเรียนกับพวกเรา นะครับ อ่ะนี่เลยอยู่ซอยสามเสนเก้านะครับข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียนก็มาเจอกับพวกเราได้นะครับติดต่อเข้ามาได้ทั้งทาง
ครับ
Le Art Studio แล้วก็ Leboy Studio เลย
ได้เลย
ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ